สวัสดีครับพี่น้องมาดูอ่างเก็บน้ำบ้านดงมะไฟนะครับ ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ พื้นน้ำนะครับ กว้างใหญ่นะครับดูก้อนเมฆด้วยนะครับ นั่นดอกบัวนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับพี่น้อง ขายไอศครีมนะครับ ไอศครีมนะครับ บรรยากาศนะครับหนองน้ำนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านดงมะไฟนะครับ ดูนะครับ ดงมะไฟนะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับเครือส้มลมนะครับอันนี้มาเจอเครือส้มลมเปรี้ยวๆนะครับ บ้านผมเอิ้นเครือส้มลมนะครับพี่น้องนี่เขาเห็นว่าเครือส้มลมด้วยนี่ เครือส้มลมนะครับ ส้มลมส้มลม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับหลังเขื่อนนะครับ หลังอ่างเก็บน้ำครับข้างล่างนะข้างหลังนะครับ ข้างใต้อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่อาจะมีบัวนะครับป่าบัวนะครับ พี่น้อง นะครับ ผมมาขายไอศครีมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม ถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายคุณสีด้วยนะครับทำคลิปต่อไปนะครับ ขอเพื่อนๆชาว ยูทูบ อยู่ดีมีสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองและศีลทานนะครับและความดีนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง